ครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ มาวันนี้เรามาเจอกับพี่เบิ้มแปดแปดสามศูนย์อีกแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห คือพี่เบิ้มต้องอ่าน <laughs> พี่เบิ้มต้องออกงานอีกครั้งนะทุกคนนะ ก็คือวันนี้เนี่ยผมจะพาพี่เบิ้มคันนี้ไปลากดินนะทุกคนนะ ก็คือว่าเราจะเอาดินมาถมข้างทางนะทุกคน เดี๋ยวผมพาบินดูแมปแบบนี้นะ ก็คือว่านี่เห็นไหม คืองานเนี่ยมันเป็นงานทำถนนนะ ก็คือแบบงานใหญ่เลยก็ว่าได้ดูดิ แล้วประเด็นคือพื้นมันไม่เท่ากันนะทุกคน เออคุณจำเป็นต้องแบบว่าเอาดินมาถมนะให้มันเสมอกัน เพราะว่าเราจะทำการขยายพื้นที่ของถนนนะทุกคน อ่ะโอเค ก็ก่อนอื่นต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่าวันอาทิตย์นี้ที่จะถึงผมจะทำการแจกสติกเกอร์นะ ซึ่งกติกาผมก็ได้บอกไปในโพสต์ในชุมชนแล้ว ใครที่ยังไม่อ่านเดี๋ยวผมจะทวนให้ฟังก็คือผมจะทำการโพสต์รูปในชุมชนนะให้ทุกคนมาเม้นภายใน สิบ นาทีแรกนะ ถ้าเกิน สิบ นาทีไปแล้วผมจะไม่เอาคอมเมนต์ที่มาเม้นที่หลังนะ ผมจะคัดชื่อที่เม้นภายใน สิบ นาที แล้วผมจะเอาไปหมุนในวงล้อเพื่อสุ่ม ก็คือกิจกรรมเนี่ยดวงล้วนๆนะทุกคนนะ <laughs> โอเค ก็บอกทุกคนไว้ก่อน ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ เดี๋ยววันอาทิตย์ก็จะทำการเริ่มกิจกรรมแล้วนะทุกคนนะ ฝากทุกคนมาดูกันด้วยละกัน อ่ะ สำหรับใครที่อยากได้ก็คือมีเพียงสามรางวัลเท่านั้นนะทุกคนที่จะได้สติกเกอร์ไปนะ อ่ะ โอเค ก็ไป เดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางเลยแล้วกันนะ คือเราจะไปเอาดินตรงที่แมคโครแคทอยู่ไหม ที่มันอยู่เดี่ยวๆตรงนู้นนะ เออ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราเริ่มงานเลยผมฝากทุกคนกดไลค์ด้วยเด้อ อ่า นี่พี่เบิ้มของเราเป็นแปดสามศูนย์ โอ้โห คันโคตรใหญ่ทุกคนดูดิ <laughs> มีแต่ไหม โอ้โห ต้องใส่แต่ลมแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเค ลำโพงพร้อม ไฟพร้อมนะทุกคนนะ นี่ ไป เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยครับผม ไป โอ้โห ท่อนี่แบบยังรั่นเหมือนเดิมนะทุกคนนะ <laughs> โอเค ไป เดี๋ยวเราจะเลี้ยว เอ่อ ซ้ายมือด้านหน้านี้เลย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ทางลงมาอยู่ตรงไหนวะนี่ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวลงมั่วไม่ได้แล้วเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห เราต้องเผื่อระยะพ่วงด้วยนะ เพราะว่าพ่วงเรามันยาวนะทุกคน โอ้โห ทางชันมากเลย เราจะขึ้นได้ไหมเนาะทีเนี้ยเนี่ย <laughs> เออ ไปครับผม เดี๋ยวเราออกเดินทางกันยาวๆเลยนะ ท่อลั่นจัดเลยนะคันเนี้ย ปึ๊บ แล้วตอนนี้เป็นคลองน้ำนี่หว่า <laughs> แล้วเราขนมาหนักๆเนี่ยมันจะได้ไหมเออเนี่ย อุ้ย เกือบ ดีนะ มันไม่ชนคานเสาด้านบนนะทุกคน ไป อึ๊บ อึ๊บ นี่ โอเค โอเค มาถึงที่แล้วครับผม นี่ แมคโครก็อยู่ด้านหน้าเลยนะ อ่า โอเค ไป ขึ้นไปเลยผม โอ้โห ทำไมทางมันชันอย่างวะนี่ <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะ มันชันเกินไปหัวหน้า เออ โอ้โห เดี๋ยวผมต้องกลับรถแล้วเนี่ย เดี๋ยวทำการถอยก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะถอยไปใส่ดินนะผม ขอถอยแบบล็อกลูกไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เซียนนะ ไม่ใช่แล้วเราขี้เกียจถอยเอวอ่อนนะทุกคน <laughs> โอ้ยมันฟรีอะไรวะเนี่ย นี่เดี๋ยวเราถอยตั้งลำดีๆก่อนนะ โอ้โหถอยยากมากทุกคน เพราะว่าถ้ารถไถอะต่อพ่วงมันจะถอยยากแบบนี้นะถ้าเราแบบหักสุดๆนะ แล้วมันเหมือนจะล็อกให้อ่ะ อ่ะโอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะผม นี่เดี๋ยว ไป เดี๋ยวเราเริ่มตักดินใส่เลยแล้วกันนะ ก็อยู่กับ พี แคท สามสองศูนย์ พี แคท สามสองศูนย์ ก็เป็นตัว Next Gen ตัวแรกเลยนะคะเนี่ย ไปโลโก้เป็น New Logo ก็โลโก้เก่าแหละนะ ไม่ใช่ New Logo ไปครับผมตักดินใส่เลยนะ นี่ขอเต็มๆนะลูกพี่ ปึ๊บ โอเค จัดให้เต็มๆเลยครับผม <laughs> โอ้ยเขาออกสูงซะด้วยนะประเด็น พี่เบิ้มของเราออกงานอีกแล้วนะทุกคนนะ <laughs> คลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้พาพี่เบิ้มนี้ไป ไอ้ลากแมคโครนะ เจ้าซานี่ลากมาหน้างานนี้แหละ ในแมปนี้แหละทุกคน ไปขุดกันยาวๆ เอ้ยไปชนรถไถทำไมเราเออ <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน อ่าโอเค โอ้เต็มง่ายไหมเนี่ย <laughs> กระบะใหญ่ซะด้วยนะประเด็นนะ <laughs> แต่เราจะตักไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะผมทุกคน ปั๊บตักไปเลยครับผม ฮึบนี่เดี๋ยวนี้เราวิ่งสักหนึ่งเที่ยวพอแล้วกันนะ ส่วนใครที่อยากดูคลิปนานๆ เดี๋ยวอาจจะมา stream ให้ดูนะ อ่าโอเค เลยผมก็วันนี้เดี๋ยวขับกันยาวๆเลย <laughs> โอ้ มาครึ่งกระบะแล้วทุกคน เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันเท่าไหร่แล้ว หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ใกล้จะเต็มแล้วแหละ เดี๋ยวอีกสักหน่อยละกัน อาจจะประมาณ สี่ห้า ตักได้อยู่นะ เพราะว่าแคทเรามันบุ้งกีใหญ่อยู่แล้วนะ <laughs> เออ เทไม่ตรง <laughs> เทดินไม่ตรงอะนะ ไป ใส่ไปเยอะเลยครับผม แบ่งหนักเลยนะพี่เบิ้มนะ <laughs> ใกล้เต็มยังวะเนี่ย โอ้ เต็มแล้วทุกคน อ่ะ โอเค เต็มพอดีเลยนะ เราจอดแคทไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ ไป เดี๋ยวเราพาพี่เบิ้มไปเทดินเลยแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> อะไรครับผม โอ้โห ไหวไหมเนี่ยพี่เบิ้ม พี่เบิ้มของเรานี่แรงจัดเลยดูดิ <laughs> โอ้ เหยียบอย่างเดียวเลยอะ ระวังระวัง อ่า โอเค ไปลูกพี่ไป เฮ้ย ตรงนี้มีดินด้วย ผมขอถ่ายสักหน่อยนะ ไอ้รูปเล่นๆนะทุกคนนะ <laughs> เออ เหลือจัดเลยนะแรงเนี่ยเฮ้ย <laughs> อ่ะพอแล้วพอแล้ว โอ้โห ไปปาดทางเขาเละหมดเลยนะลูกพี่นะ อุ้ย เอาว่ะ จะไหวไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห ลูกพี่ ลูกพี่ มา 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 นี่ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ นี่ ข้างหน้านี่แหละ เนินปราบเซียนเลยทุกคน <laughs> ต้องดูว่ามันจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห พี่เบิ้ม โอ้ พี่เบิ้ม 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 พี่เบิ้มไหวไหมพี่ ไหวไหม ไหวไหม <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะ โห สวยแล้ว ล็อกลูกไม่ได้ด้วย ถ้าลงไปนี่พับแน่นอนทุกคน เออ พี่ <laughs> พับมันพับ อื้อหือ พี่เบิ้มเรา ไหวไหมเนี่ย ไปทุกคนเดี๋ยวลองตั้งหลักใหม่นะ ถ้าไม่ได้น่าจะเอาแมคโครมาดันตูดเอาอะ <laughs> โอ้ยไม่ได้เลยว่ะ ผมขอไอ้ตั้งลำใหม่ก่อนนะทุกคนนะแบบไปแบบให้กำลังมาใหม่นะ นี่เดี๋ยวเราจะไปถอยตั้งแต่ตรงนู้นมานะแบบลงเนินตรงนู้นนะ แต่ตอนเนี้ยขอออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ <laughs> โอ้หนักมากเลยนะทุกคน เท่าไหร่วะเปอร์เซ็นต์ดินเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ความจุเอ่อแปดหมื่นห้าพันนะ ถึงว่าแหละมันหนักมากเลยนะ โอ้โหหนักจัด <laughs> โอเคไปเราไปตั้งลำใหม่ก่อนนะ ไปพี่เบิ้มแรงๆหน่อยพี่โอ้โหให้มันสมกับพลังแปดแปดสามศูนย์หน่อยนะ <laughs> โอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคนหนักมากเลยนะ มามาเริ่มมาแล้วผม โอ้โหเหยียบจนหญ้าตายดูดิ <laughs> มาแล้วมาแล้วค่อยๆมานะนี่โอเค มันต้องไปกลับรถอะไม่รู้ว่ามันจะไปกลับตรงไหนได้บ้างนะโอ้โหแล้วเป็นเนินด้วยประเด็น ไป มา หืมแรงจัดแรงจัด <laughs> โอ้โหแรงมากนะ แต่ว่าขึ้นเนินนั้นไม่ได้อะทำไมไม่รู้อะ <laughs> อ่ะเนินนี้น่าจะได้อยู่ทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปกลับรถก่อนนะ แล้วก็แบบพุ่งมาแรงๆเลยนะทุกคนรู้แล้วรู้วิธีแก้ไขปัญหาแล้ว <laughs> อ่ะโอเค โอ้ดีนะที่มันลากกลับมาได้เนี่ย ถ้าลากกลับมาไม่ได้นี่ซวยเลยนะ <laughs> โอเคทุกคนไปเดี๋ยวผมขอลากไปแรงๆเลยนะ ตอนนี้ความเร็วมันวิ่งที่สิบแปดนะรถมันหนักมันก็เลยจำกัดความเร็ว นี่แหละผมจะเหยียบตรงนี้แหละทุกคน ไป โอ้ยกำลังมันทำไมอ่ะเฮ้ย โอ้โหไปดิไปดิอุ้ย โอ้ไหวไหมพี่เบิ้ม อื้อหือ ไม่ได้วะทุกคนเออผมไม่รู้นะว่าทำไมเมื่อกี้เนี่ยรถมันไหลลงปุ๊บแล้วมันตัดให้เลยอ่ะ เออกำลังตัดเลยนะ ผมต้องถอยใหม่นะทุกคน ถอยใหม่นะโอ้โหเกือบได้แล้วเมื่อกี้เหลือนิดเดียวนะทุกคนนะ เหลือนิดเดียวเองอะ <laughs> อ่ะโอเคไป โอ้ยพี่ <laughs> เข้าป่าเข้าป่า <laughs> อุ้ยแรงจัดเลยเว้ยเฮ้ย อื้อหือเข้าป่าเลยลูกพี่โอ้อะไรวะแล้วติดใบดันด้วยทีนี้ โอ้โหสวยแล้ว ใบดันมันติดต้นไม้ว่ะ <laughs> โอ้โหทุกคน อ่ะโอเคสรุปแล้ววันนี้พี่เบิ้มไม่รอดนะ <laughs> เอออะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะเอาพ่อของพี่เบิ้มมานะทุกคนนะเออพ่อของพี่เบิ้มก็มีนะ อ่ะโอเควันนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผมอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ